สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
สวัสดีครับผมมิกครับ
รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ได้มาทำงานในวงการครับได้มาเจอมิกซ์ได้มาเจอทุกๆคนที่อยู่กับเรา ฮะแล้วก็รู้สึกว่าเขาให้ความรักกับเรามากแล้วก็รู้สึกว่าเรา ภูมิใจที่มีเขาอยู่อะไรเงี้ย
คือเราเริ่มมาจากการที่เราเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์คนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราก็เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอ่ะมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเข้ามาสู่อาชีพอีกอาชีพหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนอะไรเงี้ยเราได้เจอแฟนๆได้เจอเพื่อนร่วมงานที่น่ารักอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เราได้เจอกับทุกคนครับก็ขอบคุณมากที่ทุกคนให้ความรักกับเราครับผม
ถามว่าพอใจไหมบอกตรงๆเลยว่ายังไม่พอใจคือผมอยากทำ ผลงานในวงการบันเทิง
คือมันยังไม่ได้ครบทุกอย่างใช่ปะเหมือนกัน
ใช่ มีให้มากขึ้นแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นมากขึ้นครับ
ของมิกจริงๆก็แอบคล้ายๆพี่เอิร์ธคือไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราไม่ภูมิใจนะแต่เรารู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำถ้ามีโอกาสหรือว่า เราแบบความสามารถถึงแล้วคนเห็นโอกาสของเราเห็นถึงศักยภาพของเราก็จะดีใจครับแล้วก็อยากจะทำมันให้ครบ
อุปสรรคใหญ่ที่สุดเหรอครับตัวเองนี่แหละฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันตั้งใจมากๆไอ้ความตั้งใจตรงเนี้ยมันส่งผลต่อแบบเวลาเราแสดงละครใช่ไหมมันก็จะแบบดูไม่สบายตัวในการเล่นเพราะว่าความตั้งใจของเรามากเกินไปกดดันตัวเองแล้วก็คาดหวังตัวเองว่าตัวเองต้องแบบ perfect ตัวเองต้องแบบเล่นให้ดีต้องร้องให้ดีต้องแบบโชว์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่ถึงจุดที่ตัวเองคาดหวังอย่างเงี้ยมันก็จะกลับไปคิดที่บ้านแล้วว่าแบบทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้นนะทำไมเราไม่ทำแบบนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ของผมมันคือความไม่มั่นใจมากกว่าคือจริงๆแล้วคือผมเป็นตัวของตัวเองมากๆเป็นคนที่รู้สึกว่า เราเป็นตัวของตัวเองแบบจริงๆเราก็ไม่สามารถแบบว่า pretend to be ที่จะเป็นนู่นนี่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถแก้ได้เลยคือความไม่มั่นใจของตัวเองเนี่ยผมเป็นคนที่ถ้าผมไม่มั่นใจอะไรผมจะตัวสั่น ผมจะมือเย็นแล้วผมก็จะแบบนิ่งอันนั้นคือสิ่งที่ผมได้เป็นทุกครั้งเวลาที่ผมเจออะไรยากๆในชีวิตอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้ยังตอบอันนี้ยังไม่รู้เลยอะครับ
จริง อันเนี้ยคิดไม่ออกอันนี้พูดตรงๆ
เราทำเต็มที่กับมันทุกอย่าง เราไม่ได้สนว่าเราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปหรือเปล่าเราแค่โฟกัสตรงหน้าก่อนอย่างเงี้ยให้มันดีที่สุดก่อนแล้วเราค่อยมาต่อยอดทีหลังอย่างเงี้ยค่อยเป็นผลพลอยได้มากกว่าครับ
ด้วยวัยทำงานของเรามันยังแบบเรายังเด็กอยู่แล้วเราเพิ่งเข้ามาในวงการไม่นานใช่ไหมจริงๆแล้วทุกวันนี้ step ของผมก็คือตั้งใจทำงานทำงานทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้มองไปอีก step หนึ่งเงี้ยเราได้ทำงานในจุดที่เรารู้สึกว่า fulfill แล้วเราก็พอใจกับมันแล้วเราก็คงหาจุดที่เราจะ fulfill กับชีวิตของตัวเราให้มากขึ้นมากกว่าตอนนี้มันมี2ภาพเลยอ่ะเอ้ยมันมี3ภาพในจริงๆอ่ะตอนนี้มี3ภาพคือเป็นคุณหมอก่อนอย่างที่2ก็คือเป็นนักแสดงต่อไปนั่นแหละแต่อาจจะเป็น แบบ ในบทบาทอื่นอย่างที่3อยากทำธุรกิจ ใช่ คือผมมีธุรกิจที่ผมอยากทำมากๆคือร้านอาหาร ผมเป็นคนชอบกินอาหาร แล้วผมก็อยากจะทำร้านอาหารมากๆ
ตอนเด็กผมแบบขี้อายมากเวลารายงานหน้าชั้นเรียนอย่างเงี้ยผมแบบประหม่ามากมือสั่นเหงื่อออกเลยทุกครั้งเวลาที่รายงานหน้าชั้นเรียนแต่พอได้มาทำงานในวงการมันเหมือนแบบว่าขัดเกลาให้ตัวเองแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มันสอนให้เรา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นสอนให้เรา เห็นใจคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
เราต้องคิดทุกอย่างทำทุกอย่างให้มันแบบรอบคอบมากในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเราต้องคิดเผื่อคนอื่นไม่ใช่แค่ในมุมมองเราเงี้ย พอมันโตขึ้นมันเรียนรู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยคือตอนในอดีตอะเราเป็นเด็กอะบางครั้งเราก็ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแหละ แบบว่าแต่พอตอนเนี้ยเรามองเข้าไปแล้วเราเรียนรู้แล้วเราก็จะไม่ทำมันอีกแล้วก็จริงๆแล้วว่าแฟนคลับทุกคนก็เหมือนเป็น คนที่สอนเราเสมอเราไปเช็ค feedback ตลอดเลยนะพอเราอยู่ตรงกลางแสงเงี้ยเราอยากรู้ว่าบางครั้งเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไปดูไปเรียนรู้แล้วก็ถ้าเกิดมันผิดอ่ะเราก็อยากกลับไปทำอีกนะมันคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้มาจากการที่ผมเป็นคนในสปอตไลท์อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่า มันทำให้เรา เข้าใจโลกมากขึ้นและใจดีกับคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมได้หลักๆเลยคือผมรู้สึกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งผมเคยได้ยินคำนี้มาคำว่าทำอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ ขายความ private ไปแล้วแต่ไม่ขายแต่ไม่ได้ขายจิตวิญญาณผมชอบคำนี้มากผมรู้สึกว่า
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ที่แน่นอนแหละเราต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากขายคือขายจิตวิญญาณตัวเอง พี่ออฟเป็นผู้กำกับที่ เวลากำกับเขามี ลายเซ็นชัดเจนว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเพลงที่เข้าไปใช้ในซีรีส์แล้วก็ เนื้อเรื่องที่เขาค่อนข้างมี layer มากกว่า1มากกว่า2จะมี3 4 5เป็นแบบบันไดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้คือเสน่ห์ของพี่ออฟแล้วก็มี conflict มากมายในตัวละครในเรื่องอย่างเงี้ยฮะนี่แหละคือลายเซ็นของพี่ออฟผมมาเคยกลัวพี่ออฟตอนนิทานพันดาวคือไม่คุยกับพี่ออฟเลยเพราะว่าผมกลัวที่จะคอมเมนต์กลัวที่จะโดนว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ออฟน่าเครียดแล้วว่าเราทำไม่ดีปะวะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบพอเวลา cut scene เสร็จผมแบบนั่งอยู่กับที่เลยไม่ได้เข้าไปหาพี่ออฟอะไรเงี้ยผมแบบกลัวเขาไปพักหนึ่งเลยจนมีครั้งที่เขาส่ง message มาว่าใน part ของการทำงานอ่ะกูก็เป็นผู้กำกับแต่นอกเหนือการทำงานกูยังเป็นพี่มึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นพี่มึงคำนี้ผมแบบร้องไห้ออกมาเลยรู้สึกว่ามันปลดล็อกของเราอะไรหลายๆอย่างในช่วงนั้น
ผมรู้สึกว่าพี่ออฟเหมือนไม่ใช่แค่คนที่เราเคารพเป็นแบบผู้กำกับคนหนึ่งในชีวิตเราอ่ะ เขาแบบ เป็นคนที่สอนหลาย ๆ อย่างในชีวิตผมอะไรเงี้ยเป็นคนที่ให้โอกาสในชีวิตผมแบบเยอะมากเลยและในเบื้องหลัง part เบื้องหลังในชีวิตเวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรอ่ะคนแรกที่เราหันไปเจอก็คือพี่ออฟแล้วทุกครั้งที่เรามีปัญหาเราหันไปคุยเขากับเขาเป็นคนแรกแล้วเขาก็จะให้คำตอบที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้แบบ แค่มองแค่มุมเราอ่ะมันมองถึงมุมคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ทำให้ผมเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วผมก็ดีใจมากที่ครั้งนี้ผมได้กลับมาทำงานกับเขาเราไม่รู้หรอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้ทำงานกับผู้กำกับคนเดิมอีกกี่ครั้งอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าขอบคุณพี่ออฟที่เลือกผมแล้วก็พี่เอิร์ธเข้ามาเล่นในเรื่องนี้ครับ
ดีครับดีมากเลยครับเพราะว่าพูดถึงโฟร์กับเจมีไนน์ก่อนคือเป็นน้องเป็นนักแสดงหน้าใหม่หรือว่าเป็นนักแสดงที่เข้าใหม่อะไรเงี้ยฮะก็เขาคือมีของมากสายตา inner เขามาเต็มเลยบางทีแบบถ้าเป็นนักแสดงเด็กๆเขาจะแบบมีประมาทกับการเล่นกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยเขาไม่มีเลยคือเขาสามารถต่อบทฉับฉับฉับได้ต่อกันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหอารมณ์มาเต็มเงี้ยผมว่านับถือใจน้องโฟร์จริงๆแล้วก็ส่วนเจมีไนน์คือต้องรับบทเป็นผู้พิการทางการได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องไปเรียนภาษามือเพิ่มซึ่งผมว่ามันยากนะการที่จะสมมติคำหนึ่งเป็นคำแล้วก็ใช้มือไปด้วยอย่างเงี้ยผมว่าต้องใช้ความจำมากอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเข้าใจกับคนแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็อยากนำเสนอว่าคนพิการทางการได้ยินเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็ต้องการความรักยังไง
โฟร์เป็นเด็กที่คนเป็นนักแสดงจริงๆแหละ แววตาแบบนักแสดงมากคือแววตาเขามีความ ดื้อมีความใสและสื่อสารอารมณ์ได้ดีมากส่วนเจม ผมว่าความยากของตัวละครเจมอ่ะคือตัวละครที่ คือมัน challenge นะความยากของมันคือการที่มันสื่อสารออกมามันยากมากนะพี่คนที่ ตัวจริงของเขาอ่ะก็คือเจมีไนน์เขาพูดปกติแต่วันหนึ่งเขาต้องสื่อสารโดยการ โดยคนที่แบบต้องใช้ภาษามือ มันยากมากที่จะ expression ทุกอย่างโดยไม่มี voice จากคนที่การใช้ voice มาตลอดชีวิตอ่ะ
อืม
มันยากจริงๆนะแล้วผมก็ เห็นเขาเล่นแล้วแบบมันเป็นบทที่ผมอยากเล่นมากเลยนะจริงๆแล้วนะส่วนเฟิร์สข้าวตัง
ว่าเขาตังอืม
จริงๆแล้วอ่ะข้าวตังเป็นคนที่ผมเจอเขามาตั้งแต่นิทานมันดาวแล้วผมก็รู้ว่าความสามารถเขาอ่ะมันก็คือเบอร์ต้น <laughs> มันเล่นเก่งจริงๆนะข้าวตังอ่ะต้องให้แต่ว่าคนที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือเฟิร์สผมไม่เคยทำงานกับเฟิร์สแต่ผมเป็นเพื่อนเฟิร์สแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้มาทำงานกับมันจริงๆอ่ะเรารู้แล้วเป็นคนแบบตั้งใจทำงานมาก แล้วมันก็เป็นคนที่มีความอ่อนไหว และที่สำคัญก็คือสองคนนี้เป็นเพื่อนที่ผมรักมากแล้วก็ผมดีใจมากที่วันหนึ่งผมได้ทำงานกับเขาแล้วก็การทำงานครั้งนี้มัน happy มากๆทุกคนแบบตั้งใจมากทุกคนเลยรวมถึงมาร์ควิวด้วยนะทุกคนแบบตั้งใจกับมันจริงๆอ่ะก็ขอบคุณที่ทำให้ผลงานเรื่องนี้มันออกมาผมดีใจมากที่ผมได้มีส่วนร่วมส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ครับ